สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ และน้องๆทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Alphabet Circus คณะละครสัตว์ตัวอักษรค่ะ มาสนุกกับการแสดงสนุกๆ และออกเสียงภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ วันนี้จะเป็นการแสดงรอบพิเศษค่ะ เป็นการแสดงเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ มีอยู่ สาม ชนิด สาม การแสดงค่ะ การแสดงแรกทุกๆคนจะได้พบกับ สิงโตผู้น่ารักค่ะ The Lion Show การแสดงที่สองเป็นการแข่งวิ่งของกระต่ายทั้งสองตัวค่ะ The Racing Rabbit และการแสดงที่สาม ม้าลายน้อยผจญภัย The Zebra Show อุ๊ย การแสดง The Lion Show กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ พวกเราไปให้กำลังใจเจ้า Lion สิงโตกันดีกว่าค่ะ ไปติดตามชมกันนะคะ ว่าเจ้าสิงโตจะเก็บคำศัพท์ให้พวกเราได้กี่คำ ไปกันเลยค่ะ
L, I, T, lit, T, O, toe, little. U, U, U. U, A, M, love. U, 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 U. U, E, P, leap. U, U. U.
U. U. A. K. Luck.
L The Lion Show.
E. U. P. Help.
U U. U U.
U. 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 E. M. Lev. E. O. O. Level.
แฮ่ <laughs> เจ้าสิงโตเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ กว่าจะผ่านอุปสรรคไปได้ ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยค่ะ และในที่สุดก็สามารถเก็บสะสมคำศัพท์มาให้พวกเราได้ตั้งเยอะเลยนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ Lion Lion
Lion.
Little Little
Little.
Love
Love.
Leap
Leap.
Luck
Luck.
Help
Help.
Level
Level.
เก่งมากๆเลยค่ะ การแสดงต่อไปจะเป็นการแสดงของกระต่ายค่ะ ทุกๆคนอาจเคยได้ยินเรื่องกระต่ายกับเต่า แต่ถ้าเป็นกระต่ายกับกระต่ายมาแข่งกัน ผลจะเป็นยังไงคะ ออกัสตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย ทุกๆคนพร้อมที่จะไปดูการแสดงที่มีชื่อว่า The Racing Rabbit กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พวกเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย
R A M P ramp. R O B robe.
R, the racing rabbit.
R E N ring. A R care R O T rut carrot.
และแล้วทั้งสองตัวก็เสมอกันค่ะ เก่งทั้งคู่เลยนะคะเนี่ย เห็นได้ว่าบางการแข่งขันก็ไม่จำเป็นต้องมี win ชนะ หรือว่า lose แพ้ แต่ก็อาจจะเสมอกันนะคะ เราจะเรียกว่า draw เสมอกันค่ะ ถึงว่าเจ้ากระต่ายทั้งสองตัวมีความสุข แถมยังแบ่งแครอทกันกินด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย งั้นพวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ พูดตามออกัสนะ Rabbit rabbit
Rabbit.
red red
Red.
green green
Green.
race race
Race.
ramp ramp
Ramp.
robe robe
Rope.
ring ring
Ring.
carrot carrot
Carrot.
เก่งมากๆเลย มาถึงการแสดงสุดท้ายแล้วค่ะ The Zebra Show ม้าลายน้อยผจญภัย เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าม้าลายของเราจะผจญภัยได้สนุกแค่ไหน และสุดท้ายจะเก็บสะสมคำศัพท์มาให้พวกเราได้กี่คำ ไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Z E Z R O row zero. L A lay Z E Z lazy.
D I Z diz Z E Z dizzy. Z I G zig Z A G zag zigzag. Z U M zoom.
เก่งมากๆเลยค่ะเจ้าม้าลายหลบอุปสรรคได้ตั้งหลายอย่าง แถมยังเก็บสะสมคำศัพท์มาให้พวกเราทบทวนกันเยอะเลยนะคะ พูดตามออกัสนะคะ Zebra
Zebra.
Zero
Zero.
Lazy
Lazy.
Dizzy
Dizzy.
Zigzag
Zigzag.
Zoom
Zoom.
เก่งมากๆเลยค่ะ การแสดงใน The Alphabet Circus วันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ แต่คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ สามารถเอาไปใช้ ไม่มีวันจบเลยนะคะ มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าจะเป็นการแสดงอะไรสำหรับวันนี้ออกัสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย